พฤติกรรมของการเป็นคนที่ชอบสันโดษทำคนเดียวไม่ค่อยชอบพูดคุยกับใคร ไม่ค่อยชอบสุงสิงกับใคร ไม่ค่อยชอบเข้ากิจกรรมกับใคร พฤติกรรมประเภทนี้ทุกวันนี้มันเริ่มเยอะขึ้น บางทีตั้งแต่เด็กเลย เขาเป็นคนที่ไม่ค่อยมีความมั่นใจในตัวเองทำงานไม่ค่อยสำเร็จ ถูกตำหนิอยู่ตลอดเวลา เรื่องนี้หัวหน้าต้องค่อยดูแลเขานะครับ เรื่องนี้ก็ต้องมาดูอีกทีว่าพฤติกรรมของเขาแบบนี้เขา เอ่อสร้างความเสียหายหรือว่าสร้างปัญหาให้กับคนในทีมหรือเปล่า สร้างปัญหาให้กับคนต่างทีมหรือเปล่า ถ้าไม่ได้สร้างแต่ผลงานดีเพียงแต่ว่าไม่ค่อยเข้ากลุ่มไม่ร่วมกิจกรรมชอบอยู่คนเดียวอะไรแบบนี้ ก็ต้องมองผ่านๆไปก่อน เพราะว่ามันไม่กระทบกับผลงานของเขา ไม่กระทบกับผลงานของทีมนะครับพฤติกรรมของการเป็นคนที่ชอบสันโดษ รักที่จะอยู่คนเดียว รักที่จะทำงานคนเดียว มีความสุขกับการได้อยู่คนเดียว พฤติกรรมประเภทนี้ทุกวันนี้มันเริ่มเยอะขึ้น เพราะว่าคนรุ่นใหม่เนี่ยเขามีโทรศัพท์เป็นเพื่อน มีหูฟังเป็นเพื่อน บางคนใส่หูฟังทำงานดูโทรศัพท์ ทำคนเดียวไม่ค่อยชอบพูดคุยกับใคร ไม่ค่อยชอบสุงสิงกับใคร ไม่ค่อยชอบเข้ากิจกรรมกับใคร แต่ผลงานเขาดีนะ หัวหน้าก็ต้องเข้าใจเขาในสิ่งนี้หลับตาซะไปข้างหนึ่งนะครับ ปล่อยให้เขาทำงานไปตามเรื่องธรรมดาของเขานะครับ แล้วเขาจะสร้างผลงานที่ดีให้กับทีมได้นะครับ ตรงนี้สำคัญนะครับ อย่าไปยุ่งกับเขามาก หมายถึงว่าอย่าไปรบกวนเขามาก คราวนี้เรามาดูกันที่ว่ากรณีที่ผลงานของพนักงานไม่ดี แล้วพนักงานเขาเก็บตัวไม่ร่วมกิจกรรมเนี่ยเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับ ประเด็นแรกเลยก็คือความที่เขาเป็นคนไม่มั่นใจในตัวเองความไม่มั่นใจในตัวเองเนี่ยมันอาจจะมีสาเหตุมาหลายอย่าง ผมยกตัวอย่างสองอย่าง ก็คือว่าอย่างแรกก็คือมันติดตัวเขามาตั้งแต่แรกแล้ว บางทีตั้งแต่เด็กเลย เขาเป็นคนที่ไม่ค่อยมีความมั่นใจในตัวเอง หัวหน้าต้องคอยสังเกต ต้องสร้างความมั่นใจให้เขา ต้องทำให้เขารู้สึกว่าเขาเป็นคนที่สามารถทำอะไรสำเร็จได้ ผลงานก็จะออกมาดีนะครับ ความไม่มั่นใจในตัวเองอีกอย่างหนึ่งเกิดจากอะไร เกิดจากการที่เขา ทำงานไม่ค่อยสำเร็จ เวลาได้งานอะไรมาก็ตาม ก็จะทำอะไรไม่ค่อยได้ ไม่ประสบความสำเร็จนะครับ หัวหน้าต้องพยายามดูแลว่าจะทำยังไงดีถึงจะให้เขาทำงานสำเร็จได้ วิธีการก็คือให้เขาเป็นชิ้นเล็กๆ ให้งานชิ้นเล็กๆ แล้วก็ให้เขาทำระยะเวลาสั้นๆ แล้วก็มาดูผลงาน เขาก็จะมีความมั่นใจมากขึ้นนะครับ ส่วนเรื่องที่สามของการที่เขาเป็นคนไม่ค่อยมีความมั่นใจ ก็คือการที่เขา ถูกตำหนิอยู่ตลอดเวลาจากหัวหน้า อันนี้เกิดขึ้นจากหัวหน้าหรือเพื่อนร่วมงานก็ตาม แต่น้ำหนักจะอยู่ที่หัวหน้ามากกว่านะครับ บางคนเนี่ยเกิดมาจากตั้งแต่บริษัทเก่าๆเลย ถูกตำหนิมาตลอด มาปัจจุบันหัวหน้าปัจจุบันอาจจะไม่ได้ตำหนิอะไร แต่เขารับสิ่งนั้นมาตั้งแต่ต้นแล้ว ทำให้เขารู้สึกเขาไม่มั่นใจว่าเขาทำอะไรไปก็ผิดหมดเหรอ หัวหน้าตำหนิเขาหมดเหรอ อย่างนี้ทำให้เขามาอยู่บริษัทใหม่ เขาก็จะเกิดความไม่มั่นใจ เรื่องนี้หัวหน้าต้องค่อยดูแลเขานะครับ ทำให้เขาเกิดความมั่นใจ ให้เขาออกความเห็นบ้าง หรือว่าชมเชยเขาบ้างเวลาที่เขาทำงานได้หรือทำงานสำเร็จครับ สาเหตุที่สองนะครับ ที่ทำให้เขามีผลงานที่ไม่ดี ไม่มีคุณภาพ อาจเกิดจากสาเหตุที่เรียกว่าเป็น เรื่องของสังคมรอบตัวเขานะครับ เขาอาจไม่ชอบสังคมแบบนั้น เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนนะครับ เป็นเรื่องของจริต เป็นเรื่องของนิสัยที่ไม่ตรงกับสังคมรอบข้างนะครับ ผมจะยกตัวอย่างเช่น เพื่อนๆในกลุ่มหรือในทีมเนี่ยชอบนินทาคนอื่นอยู่เรื่อยเลยนะครับ หรือว่าเลิกงานชอบชวนกันออกไปกินเหล้านะครับ ชวนเขาไปด้วย เขาก็มีความรู้สึกว่าเขาไม่ชอบกินเหล้า เขาไม่อยากไปด้วย กลายเป็นคนแปลกแยก ไม่รวมกลุ่ม ไม่เข้าไปในกลุ่มนะครับ เขาไม่ชอบแบบนั้น เขาก็จะรู้สึกว่าสังคมแบบนี้มันไม่ถูกกับตัวเขา ยิ่งสำคัญที่สุดก็คือว่า เมื่อนิสัยเหล่านี้มันเข้ามารวมตัวกันแล้ว มันลามไปถึงเรื่องของสไตล์การทำงาน วิธีการทำงานทำให้เขาไม่ถูกกันหรือไม่ตรงกับเพื่อนร่วมงานที่อยู่ในทีมของเขา สุดท้ายแล้วเขาก็จะมีความรู้สึกว่าเขาไม่อยากที่จะอยู่ร่วมทีมกับทีมนี้ สาเหตุที่สามก็คือการระแวงระวังตัวครับ เขาอาจมีความรู้สึกว่าสิ่งแวดล้อมหรือสังคมรอบตัวเขาเนี่ยไม่ปลอดภัยนะครับ เขาอาจมองเห็นการนินทาใส่ร้ายหรือว่าร้ายคนอื่น มีการแบ่งแยกเป็นก๊กก๊วนในแผนกนะครับ แท็กทีมกันจับคู่ แย่งความดีความชอบ เป็นลูกรักของหัวหน้าอย่างเงี้ยนะครับ ทำให้เขาเกิดความระแวงที่จะคบหาคนในกลุ่ม หรืออาจบางทีลามไปถึงต่างแผนกด้วย สุดท้ายก็คืออยู่คนเดียวสบายใจกว่าครับ และผลลัพธ์สุดท้ายของคนที่มีพฤติกรรมแบบนี้นะครับ ผมแบ่งออกเป็นสองอย่างคือ หนึ่งก็คือเขายังคงทำงานอยู่ต่อไปได้ และบางคนสร้างผลงานที่ดีได้ด้วยนะครับ ถ้าหากว่าพฤติกรรมของเขานั้นเป็นเรื่องความชอบส่วนตัว เป็นเรื่องนิสัยส่วนตัว และยังไม่ได้ไปสร้างความเดือดร้อนหรือสร้างปัญหาให้กับคนอื่นนะครับ สิ่งที่สำคัญคือสังคมรอบข้างต้องไม่ไปสร้างความกดดันให้กับเขาครับ และข้อที่สองนะครับ คือการลาออกครับ เขาจะลาออกไปเพื่อหาที่ทำงานใหม่ที่เขาคิดว่าน่าจะมีหัวหน้า มีสิ่งแวดล้อม มีเพื่อนร่วมงานที่น่าจะเหมาะหรือตรงกับนิสัยของเขาครับ สำหรับองค์กรไหนที่ต้องการที่ปรึกษาด้านการวางระบบ เอช อาร์ Solution บริการ Resume พร้อม บริการ Outsourcing ทุกประเภทนะครับ สามารถติดต่อ OrchidJobs ได้เลยครับ